สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญเลยครับ
Starting smart and green living now.
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน BAM Smart Garden Home ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ลงทะเบียน รับประทานอาหารว่างนะครับ พักผ่อนชมบรรยากาศ Smart Garden Home ตามอัธยาศัยก่อนนะครับ และเดี๋ยวอีกสักครู่เตรียมตัวพบกับการเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการในเวลา สิบนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มาถึงแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียน เชิญลงทะเบียนก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็รับ